พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้า ขออาราธนากำลัง บารมีหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ กำลังบารมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ บารมีพระธรรม พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีตกาลองค์พระปฐม ถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน และพระพุทธเจ้าในอนาคต ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ตั้งสัจจะบารมี ตั้งอธิษฐานบารมี ตั้งกองบุญ ฝากกระแสจักรพรรดิ ไปยังรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดแห่งนี้ ไปยังรูปลักษณ์พระพุทธรูป ทุกๆพระองค์ ไปยังรูปลักษณ์พระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ ณ วัดป่าธาราภิรมย์ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ให้เป็นกระแสเดียวกันกับกระแสจักรพรรดิ หากข้าพเจ้าหรือรูปนามใดก็ตาม ภพภูมิใดก็ตาม สวดคาถาจักรพรรดิ ขอให้กระแสจักรพรรดิ ผ่านมายังรูปลักษณ์ ดังกล่าว เพื่อแผ่บุญกุศล แผ่เมตตา ครอบวิมานแก้ว ปรับภพภูมิ ส่งดวงวิญญาณ ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ที่อยู่บริเวณแห่งนี้ และบริเวณโดยรอบ รูปนามใด ภพภูมิใดที่มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ รูปนามใด ภพภูมิใด ที่มีความสุข ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้ทุกดวงจิตทุกรูปทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ สามารถน้อมเอาบุญ น้อมอนุโมทนาในทุกบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้สร้างขึ้น ได้โดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องขออนุโมทนาบุญแต่ประการใด ตราบดวงจิตของข้าพเจ้า เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทอญ หากรูปนามใด ภพภูมิใด สร้างบุญกุศล สร้างบุญบารมี ณ วัดแห่งนี้ หรือบริเวณใกล้เคียง ขอให้กระแสบุญนั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆ ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ ตราบดวงจิตของข้าพเจ้า เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทอญ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆัง อธิฐามิ